สปอยล์นิยายเรื่อง ABO พ่อของลูกฉันคืออินิกม่า ep.1 ฟ่านปิงไม่ได้เดิน เขาเคลื่อนไหว ทุกย่างก้าวในงานสัมมนานานาชาติคือความแม่นยำ ทุกรอยยิ้มคือหน้ากากที่เยือกเย็น และทุกประโยคคือการตัดสินชะตาของพันธมิตรทางธุรกิจ มูลค่าหลายพันล้านเหรียญ ในฐานะอัลฟาเอสผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลิ่นฟีโรโมนไอริสของเขาถูกควบคุมไว้อย่างสมบูรณ์แบบ หอมสะอาดสุขุม และเย็นชาจนเกือบจะไร้อารมณ์ เขายืนอยู่บนยอดพีระมิดที่สร้างจากความสามารถล้วนๆทว่าพีระมิดนั้นกำลังสั่นคลอน ขณะที่เขากำลังกล่าวปิดงาน ฟ่านปิงสัมผัสได้ถึงความผิดปกติที่คุ้นเคย แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความต้องการตามสัญชาตญาณ แต่เป็นความเร่งเร้าที่เผาผลาญจนปวดร้าว อาการรัดมาเยือนโดยไม่เตือนล่วงหน้า และมันรุนแรงจนผิวหนังภายใต้ชุดสูทราคาแพงเริ่มร้อนเผา ไม่ ไม่ใช่ตอนนี้ เขารีบขอตัวออกจากเวทีทันที พุ่งตรงไปยังโซนทางออกที่มืดสลัวและไร้ผู้คน เขาวางแผนไว้แล้ว ไปยังห้องพักรับรองที่เตรียมสารยับยั้งพิเศษเอาไว้ แต่เมื่อผ่านมุมทางเดินแคบๆ กลิ่นก็พุ่งเข้าปะทะอย่างไม่ทันตั้งตัว ไม่ใช่กลิ่นของน้ำหอมราคาแพง แต่มันคือกลิ่นของกล้วยไม้ป่าที่กำลังเบ่งบานในสายหมอกยามเช้า หวานจนบาดลึก และเย็นยะเยือกจนขนลุกชัน กลิ่นนี้มีอำนาจกดดันและเย้ายวนเกินกว่าที่อัลฟาหรือโอเมก้าคนใดจะสร้างขึ้นมาได้ อินิกมา สมองของฟ่านปิงตระหนักถึงเพศรองที่หายากราวตำนาน แต่ร่างกายของเขาที่ถูกความสมบูรณ์แบบครอบงำมาตลอดกลับทรยศ กลิ่นไอริสที่เคยสงบระงับพลันแตกกระจาย กลายเป็นฟีโรโมนที่ร้อนแรงและอ่อนแออย่างน่าอับอาย ฟีโรโมนทั้งคู่เข้ากันได้100% ฟ่านปิงทรุดตัวลงพิงผนังอย่างอ่อนแรง เขากัดฟันแน่นจนกรามขึ้นสัน หายใจหอบถี่ พยายามต่อสู้กับสัญชาตญาณ ที่กำลังคุกคาม เงาร่างสูงสง่าปรากฏขึ้นจากความมืดมิด เจ้าของกลิ่นกล้วยไม้เดินเข้ามาอย่างเชื่องช้า ดวงตาที่มองมาเต็มไปด้วยความกระหาย อย่างเปิดเผย เหลียนฮวากระชากข้อมือเขาสู่ห้องว่างใกล้ๆนั้น นายเป็นอัลฟาเอสที่มีกลิ่นหอมมากเลยนะ เหลียนฮวาไม่ได้แตะต้องตัวเขา แต่กลิ่นกล้วยไม้กับพันธนาการฟ่านปิงไว้ อย่างแน่นหนา แกเป็นใคร ปล่อยฉันนะ ฟ่านปิงพยายามออกคำสั่งอัลฟาแต่เสียงที่เปล่งออกมากลับสั่นคร่า ปล่อย นายยั่วฉันก่อนนะอัลฟาเหลียนฮวาโน้มตัวลงมาช้าๆ ราวกับนักล่า ที่กำลังเยาะเย้ย เหยื่อที่ใกล้ตาย ดูกลิ่นไอริสของนายสิ มันกำลังร้องขอฉันอยู่ นายรู้ไหมว่าฉันเฝ้ารออัลฟาเอสแบบนายมานานแค่ไหน ฟ่านปิงพยายามเบี่ยงตัวหนี แต่เหลียนฮวาจับสะโพกเขาไว้ แล้วบีบเบาๆอย่างจงใจ ยกก้นขึ้น คำสั่งนั้นหนักแน่นและเฉียบขาด ฟ่านปิงถูกบังคับให้ปฏิบัติอย่างน่าอัปยศ นายจะทำอะไร เสียงของฟ่านปิงแทบจะกลืนหายไปกับความอับอาย ฉันจะใช้ ทันทีที่เสียงทุ้มต่ำของเหลียนฮวากล่าวจบ เขาก็ใช้พละกำลังเหนือมนุษย์ของอินิกมาบดขยี้ฟ่านปิงเข้ากับผนัง กลิ่นกล้วยไม้ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง จนฟ่านปิงรู้สึกเหมือนปอดถูกบีบอัดจนหายใจไม่ออก สารเลว เบาหน่อยมันเจ็บนะ ฟ่านปิงกรีดร้องออกมาอย่างไม่อาจควบคุม ความเจ็บปวดจากการถูกแทรกซึมเข้ามาอย่างหยาบคาย ปะปนกับความอับอายที่ถูกกดอยู่ใต้อีกคน เด็กดีผ่อนคลายซะ เดี๋ยวก็ไม่เจ็บแล้ว เหลียนฮวาไม่ได้ทำตามคำขอ แต่กลับใช้ฟีโรโมนกล่อมประสาท ฟ่านปิงรู้สึกว่ากลิ่นไอริสที่เคยมีอำนาจของเขาถูกกลืนกินอย่างสิ้นเชิง ร่างกายของอัลฟาเอส ที่ฝึกฝนมาอย่างดีเริ่มสั่นเทาและอ่อนยวบลงด้วยความรู้สึกที่ตรงกันข้าม ความเจ็บปวดและความสุขสมที่ปะปนกันอย่างสับสน เหลียนฮวาดันฟ่านปิงให้ล้มลงบนโซฟาหนัง เย็นเฉียบ ที่อยู่ในมุมห้อง เขาถอดเสื้อสูทและเสื้อเชิ้ตของฟ่านปิงออกอย่างรวดเร็ว เผยให้เห็นผิวขาวเนียนและกล้ามเนื้อ ที่ถูกปกปิดไว้ภายใต้ชุดสูทราคาแพง นายมองทำไม ฟ่านปิงพยายามซ่อนตัว แต่ถูกจับคางให้เชิดขึ้น มองว่าร่างกายที่สมบูรณ์แบบนี้ จะพังทลายลงในมือฉันได้ง่ายขนาดไหน เหลียนฮวาก้มลง เน้นเลียไปตามลำคอที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการขัดขืน เขาฝังเขี้ยวลงบนต่อมกลิ่นของฟ่านปิง แต่ไม่ได้ทำพันธะ เพียงแค่ย้ำเตือนว่าใครคือเจ้าของชั่วคราว ไม่ ฟ่านปิงร้องออกมาเมื่อสัมผัสได้ถึงความเร่งเร้า ที่กำลังพุ่งขึ้นสูงในร่างกายตัวเอง อินิกมากำลังควบคุมทุกการตอบสนองของเขา ใช่ร้องออกมาสิอัลฟาเอสผู้เย่อหยิ่ง เหลียนฮวากระซิบเสียงแหบพร่าขณะที่เพิ่มจังหวะลุกเล้าอย่างไม่ปราณี ฟ่านปิงดิ้นรนใต้ร่างที่แข็งแกร่งกว่า เขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ใต้ใครแบบนี้ ความอัปยศนี้มันน่ารังเกียจ แต่ร่างกายกลับไม่ฟังคำสั่ง สมองของเขาสั่งให้ต่อสู้ แต่ฟีโรโมนไอริสกลับหอมหวาน และเชิญชวนให้เหลียนฮวาครอบครองมากกว่าเดิม หยุด หยุดได้แล้วไอ้สารเลว ฟ่านปิงพยายามคว้าหาอะไรก็ตาม แต่ถูกรวบข้อมือไว้เหนือศีรษะ สารเลว นายเรียกคนที่จะทำให้นายมีความสุขที่สุดว่าสารเลวเหรอ เหลียนฮวาถามด้วยน้ำเสียงยียวน การครอบครองดำเนินไปอย่างเชื่องช้า แต่รุนแรงและป่าเถื่อนราวกับสัตว์ป่าที่ไม่รู้จักคำว่าเมตตา เหลียนฮวาจงใจยืดเวลาการทรมานนี้ออกไปราวกับต้องการจะทำลายความมั่นใจและอัตตาของอัลฟาเอสให้สิ้นซาก เมื่อถึงจุดที่ฟ่านปิงไม่อาจทนได้อีกต่อไป และเสียงกรีดร้องขอความเมตตาก็ถูกกลืนลงในลำคอ กลิ่นกล้วยไม้ก็พุ่งออกมาอย่างรุนแรงที่สุด มันไม่ใช่แค่การสำเร็จความใคร่แต่มันคือการประกาศชัยชนะของอินิกมาที่เหนือกว่าทุกเพศ จนรุ่งเช้า ฟ่านปิงตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่างเปล่า เสื้อผ้าหลุดลุ่ยไปกองอยู่ข้างตัว ร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยการถูกใช้งานอย่างหนัก แต่ที่เลวร้ายกว่าคือความว่างเปล่าในห้องนั้น เหรียญฮาวาอินิกมากล้วยไม้หายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับเป็นแค่ฝันร้าย แต่รอยกัดที่ไม่ทำพันธะบนคอ และกิ่งกล้วยไม้ที่ติดอยู่บนร่างกายของเขา นั้นเป็นของจริง เขาคือฟ่านปิง ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าตนเองเป็นยอดของห่วงโซ่อาหาร แต่บัดนี้เขารู้แล้วว่ายังมีสิ่งที่เหนือกว่าอยู่เสมอ และความอัปยศที่ถูกกดอยู่ใต้ร่างนี้ จะเป็นความลับที่กัดกินเขาไปตลอดชีวิต 90 วันหลังจากคืนนั้น ฟ่านปิงกลับมาเป็นประธานบริษัทที่สมบูรณ์แบบอีกครั้ง แต่ลึกๆแล้วเขากำลังต่อสู้กับความเกลียดชังในตนเอง ที่ถูกใครคนหนึ่งทำลาย แต่แล้วความผิดปกติก็เริ่มปรากฏ ฟ่านปิงเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ในช่วงเช้า และเขาแทบจะทนต่อกลิ่นฉุนรุนแรงไม่ได้ โดยเฉพาะกลิ่นกาแฟเข้มข้นที่เขาชอบ หรือแม้แต่กลิ่นไอริสของตัวเอง เขาเรียกหมอชู หมอประจำตัวที่เป็นเบต้าหนุ่ม เข้ามาตรวจสุขภาพอย่างเร่งด่วน โดยอ้างว่าเป็นอาการป่วยจากความเครียด คุณฟ่าน ผมต้องขอให้คุณใจเย็นๆนะครับ หมอชูพูดด้วยน้ำเสียงตกใจและเต็มไปด้วยความกังวล เมื่อผลการตรวจเลือด ปรากฏบนหน้าจอ ฟ่านปิงมองใบหน้าตื่นตระหนกของหมอชูด้วยความสงสัย มีอะไรหมอ เป็นแค่อาการกระเพาะอาหารอักเสบใช่ไหม หมอชูใช้หลังมือเช็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นที่หน้าผาก ก่อนจะพยายามรวบรวมสติทั้งหมด เพื่อพูดประโยคที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ คุณฟ่าน อาการของคุณ ผลเลือดนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยครับ หมอหนุ่มเบต้าพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ระดับฮอร์โมนอัลฟา และค่าในเลือดของคุณพุ่งสูงอย่างผิดปกติ คุณตั้งครรภ์ได้ 12 สัปดาห์แล้วครับ ห้องทำงานของประธานบริษัทเงียบกริบราวกับไม่มีอากาศ ฟ่านปิงนั่งนิ่งสนิท ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ ความตื่นตระหนก และความโกรธที่พุ่งขึ้นมาจนแทบจะทำให้เขาหมดสติ อัลฟาเอสไม่มีวันตั้งครรภ์ นี่คือสัจธรรมทางชีวภาพที่เขาเชื่อมาตลอดชีวิต เป็นไปไม่ได้ คุณตรวจผิดแล้วหมอชู อัลฟาเอสไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีมดลูก ฟ่านปิงปฏิเสธเสียงแข็ง ผมตรวจซ้ำ3 ครั้งแล้วครับท่านประธาน การตั้งครรภ์นี้ น่าจะเป็นผลมาจากการปฏิสัมพันธ์ของฟีโรโมนที่เข้ากันได้ 100% กับเพศรองที่เหนือกว่าอัลฟาทั่วไปครับ หมอชูหยุดหายใจก่อนจะเอ่ยชื่อเพศรองนั้นออกมาอย่างแผ่วเบา อินิกมา ฟ่านปิงทรุดตัว พิงพนักเก้าอี้เย็นเฉียบ ภาพความอัปยศในคืนนั้นย้อนกลับมาทิ่มแทงในความทรงจำ เด็กคนนี้ทายาทกลิ่นกล้วยไม้กำลังเติบโตอยู่ในตัวเขา ทายาทของคนที่ทำลายเขา5 ปีต่อมาคฤหาสน์ไอริสยังคงสง่างามภายใต้การดูแลของฟ่านปิง แต่ภายในใจของเขาสลายลงตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจเก็บทารกน้อยไว้ ฟ่านเสี่ยวเย่คือชื่อที่เขาตั้งให้ลูกชายวัย5 ขวบ เด็กน้อยเติบโตอย่างรวดเร็วและเป็นที่รักของทุกคนในคฤหาสน์ แต่สำหรับฟ่านปิงแล้ว เสี่ยวเย่คือภาพสะท้อนที่เจ็บปวดที่สุด ใบหน้าของเสี่ยวเย่ถอดแบบเหรียญฮวามาทุกระเบียดนิ้ว ดวงตาคมเรียวที่ดูเฉลียวฉลาดเกินวัย ทรงผมสีเข้มที่ถูกจัดทรงยาก และที่สำคัญที่สุดกลิ่นกล้วยไม้ที่เข้มข้นขึ้นตามอายุเป็นกลิ่นที่หายากและทรงพลังผิดจากเด็กทั่วไป ฟ่านปิงเลี้ยงดูเสี่ยวเย่ด้วยความรักท่วมท้น ซึ่งเป็นความรักที่มาพร้อมกับความหวาดระแวงและความลับที่ถูกเก็บงำไว้ในใจจนกลายเป็นเงาที่ตามติด เมื่อฟ่านปิงกลับมาจากต่างประเทศ เขาไม่ได้ประกาศว่าเสี่ยวเย่คือลูกที่เกิดจากการตั้งครรภ์ผิดธรรมชาติ แต่เขาใช้บารมีและอำนาจทางการเงินสร้างเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบ ฟ่างเสี่ยวเย่คือลูกบุญธรรมที่เขาได้รับมาดูแลจากสถานรับเลี้ยงเด็กชั้นสูง ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามถึงที่มาที่ไปของเด็กคนนี้ โดยเฉพาะเมื่อเสี่ยวเย่ถูกเลี้ยงดูภายใต้กลิ่นไอริสที่เต็มไปด้วยอำนาจของฟ่านปิง ทุกคนต่างยอมรับว่าเด็กคนนี้คือทายาทของตระกูลฟ่าน แต่ในความเงียบนั้นกลิ่นกล้วยไม้ของเสี่ยวเย่ทำให้ฟ่านปิงนอนไม่หลับมาตลอด5 ปี กลิ่นนั้นคือเสียงกระซิบเตือนถึงค่ำคืนที่เขาถูกทำลาย และเป็นเหตุผลเดียวที่เขาไม่กล้าทำพันธะกับโอเมก้าคนไหนเลย ในอีกซีกโลกหนึ่ง เหรียญฮวา อินิกมากลิ่นกล้วยไม้สีนิล ผู้เป็นทายาทตระกูลใหญ่ด้านอัญมณีและหายากจากทั่วโลกกำลังเดินทางกลับประเทศ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา เหรียญฮวาได้ใช้เวลาในการขยายอาณาจักรธุรกิจของตระกูลหลิง ให้แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า เขาลืมเรื่องผู้ชายที่เขาครอบครองในค่ำคืนนั้นไปเกือบหมดแล้ว ยกเว้นกลิ่นไอริสที่สง่างามและเย้ายวนที่สุดเท่าที่เคยได้สัมผัส เขาไม่เคยลืมค่ำคืนที่เร่าร้อนกับอัลฟาเอสกลิ่นไอริสคนนั้นเลย และความทรงจำนั้นก็ได้กลายเป็นมาตรฐานที่เข้มงวดสำหรับการเลือกคู่ครองในอนาคต เหลียนฮวาอินิกมากลิ่นกล้วยไม้ เดินทอดน่องอย่างสบายอารมณ์ในสวนสาธารณะขนาดใหญ่ แต่ความสงบนั้นก็ต้องสิ้นสุดลง เมื่อเขาเดินหักเลี้ยวผ่านพุ่มไม้สูง โอ๊ย เหลียนฮวารู้สึกถึงแรงชนเบาๆที่ขาของเขา เขาจึงก้มลงมองทันที สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาทำให้เหลียนฮวาชะงักงันราวกับถูกแช่แข็ง เขามองเห็นเด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่เพิ่งล้มลงบนผืนหญ้า หนูน้อยเป็นไรไหม แล้วพ่อแม่นายอยู่ไหน เหลียนฮวารีบย่อตัวลงช่วยพยุงเด็กชายขึ้นมาอย่างอ่อนโยน น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยอย่างที่เขาเองก็ไม่เคยใช้กับใคร เมื่อดวงตาของเด็กชายเงยขึ้นสบตา เหลียนฮวาก็รู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างไปชั่วขณะ ร่างกายของเขาตึงเครียดขึ้นอย่างกระทันหัน เด็กคนนี้ ใบหน้าเล็กๆนั้นถอดแบบเขามาทุกกระเบียดนิ้ว เส้นผมสีดำสนิท ดวงตาสีน้ำตาลเข้มที่ดูฉลาดเกินวัย โครงหน้าที่คมชัดและสง่างาม อย่างที่เขาเคยเห็นในกระจก เหลียนฮวาจ้องมองรายละเอียดเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง และที่สำคัญที่สุดฟีโรโมนของเขาซึ่งเป็นกลิ่นกล้วยไม้สีนิลที่สงบเสงี่ยมมาตลอด ก็พลันหอมหวานรุนแรงขึ้นทันทีที่อยู่ใกล้เด็กคนนี้ มันไม่ใช่แค่กลิ่น แต่มันเป็นความผูกพันทางสายเลือดที่สัญชาตญาณของอินิกมาร้องบอก ผมไม่เป็นไรครับ ผมชื่อเสี่ยวเย่ เด็กชายตอบอย่างสุภาพ พร้อมกับปัดเศษหญ้าออกจากกางเกง เหลียนฮวาตกตะลึง จนพูดไม่ออก เขาพยายามจับจ้องไปที่ใบหน้าของเด็กซ้ำๆ เพื่อหาจุดที่แตกต่าง แต่หาไม่เจอเลย ในขณะเดียวกัน เสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบกระซาบอย่างร้อนรนก็ดังมาจากทางเดิน คุณหนูเสี่ยวเย่ คุณหนูเสี่ยวเย่ไปไหนแล้ว ตามหาสิ คืนบอสรู้เข้าเกิดเรื่องแน่ ผู้ช่วยส่วนตัวของฟ่านปิงและบอดี้การ์ดสองสามคน วิ่งกระหืดกระหอบมาตามหา และในที่สุดผู้ช่วยก็มองเห็นภาพตรงหน้า คุณหนูเสี่ยวเย่ กำลังยืนอยู่กับชายแปลกหน้า คุณหนู ผู้ช่วยคนนั้นรีบวิ่งเข้าไปหาทันที เหลียนฮาวาหันกลับไปตามเสียง และเห็นชายคนหนึ่งวิ่งมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก แต่ความสนใจของเขาไม่ได้อยู่ที่ผู้ช่วย มันอยู่ที่กลิ่นที่ลอยตามลมมาเบาๆ กลิ่นไอริส มันเป็นกลิ่นไอริสเดียวกันกับที่ทำให้เขาคลั่งไคล้เมื่อ5 ปีก่อน กลิ่นที่ถูกกดทับอย่างระมัดระวัง จนจางลงมาก แต่ก็ไม่อาจซ่อนจากอินิกมาอย่างเขาได้ ขอโทษครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูแลคุณหนูไว้ คุณหนูซนมากเลย ผู้ช่วยส่วนตัวรีบดึงเสี่ยวเย่เข้ามาในอ้อมแขนอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะพยายามดึงตัวเด็กออกไป ไม่เป็นไรครับ เหลียนฮวาตอบด้วยน้ำเสียงที่ผิดปกติ เขากำลังประมวลผลอย่างหนัก เด็กคนนี้ กลิ่นไอริสที่อ่อนแอและอ่อนโยนลงของอัลฟาเอส เสี่ยวเย่หันกลับมามองเหลียนฮวาด้วยสายตาใสซื่อ และโบกมือลา ลาก่อนนะครับ คุณอาหน้าหล่อ ก่อนที่เหลียนฮวาจะได้เอ่ยอะไรออกไป ผู้ช่วยก็รีบพาเสี่ยวเย่หายไปจากสายตาอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้เหลียนฮวาอินิกมาผู้ยิ่งใหญ่ ยืนอยู่คนเดียวในสวนสาธารณะ หัวใจเต้นรัวด้วยความสับสนและความตระหนักรู้ที่น่าตกใจ 5 ปี เด็กที่มีหน้าตาเหมือนเขาราวกับแกะ และกลิ่นไอริสที่อ่อนแอลงอย่างน่าสงสัย เหลียนฮวายกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าตัวเอง เขาไม่ต้องการการยืนยันใดๆอีกแล้ว เขาพบแล้วอัลฟาเอสผู้ครอบครองกลิ่นไอริสและลูกชายของเขา ลมเย็นพัดผ่านผ้าม่านโปร่งแสงเข้ามาในห้องทำงานขนาดใหญ่ ที่ประธานบริษัทฟ่านปิงกำลังนั่งอยู่ เขาจมอยู่ในกองเอกสาร เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความกังวลที่พุ่งสูงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เขารู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่ผู้ช่วยมารายงานเรื่องชายแปลกหน้าในสวนสาธารณะ แม้ว่าผู้ช่วยจะยืนยันว่าไม่รู้จักใครคนนั้น แต่สัญชาตญาณของฟ่านปิงกลับร้องเตือน ฟ่านปิงเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกา ตี 2ทันใดนั้น กลิ่น ไม่ใช่กลิ่นที่ลอยมาตามสายลม แต่เป็นกลิ่นที่ทะลุทะลวงเข้ามาในทุกอณูอากาศ กลิ่นกล้วยไม้ป่าที่เย้ายวนและอันตราย ที่ถูกควบคุมไว้ถึงขีดสุด แต่ยังคงกดดันฟีโรโมนไอริสของเขา จนเกือบจะสลายหายไป ฟ่านปิงชะงักงัน หัวใจเต้นถี่รัว เขารีบลุกขึ้นยืน ควานหาสารยับยั้งฉุกเฉินในลิ้นชัก แต่สายเกินไปแล้ว ประตูห้องทำงานถูกเปิดออกอย่างเงียบเชียบ โดยที่ไม่มีเสียงสัญญาณเตือนใดๆ ดังขึ้น ราวกับว่ากำแพงและระบบรักษาความปลอดภัยของคฤหาสน์ไอริส เป็นเพียงแค่ของเล่นสำหรับเขา เหลียนฮาวายืนอยู่ที่ประตูห้องทำงานของฟ่านปิง ในชุดเชิ้ตสีดำสนิทที่เผยให้เห็นโครงร่างร่างกายที่แข็งแกร่ง เขาก้าวเข้ามาในห้องอย่างช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวมีความตั้งใจที่เด็ดขาด ฟ่านปิงกัดฟันแน่น จนเกือบแตก เขาสัมผัสได้ถึงความอ่อนแอที่น่ารังเกียจที่กำลังคืบคลานเข้ามา ยึดครองร่างกายอีกครั้ง นายเป็นใคร เข้ามาในนี้ได้ยังไง ฟ่านปิงพยายามออกคำสั่งอัลฟาแต่เสียงของเขาแหบพร่าและสั่นคลอน เหลียนฮาวาไม่ตอบ แต่ใช้สายตาที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น และความต้องการอันเร่งเร้ากวาดมองไปทั่วห้อง จนมาหยุดที่ดวงตาของฟ่านปิง คุณฟ่านปิง คุณเก่งในการซ่อนตัวจริงๆนะ เหลียนฮวาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม แต่เปี่ยมไปด้วยอำนาจที่มองไม่เห็น ฟ่านปิงขยับตัวถอยไปชนกับโต๊ะทำงานของตัวเอง พยายามตั้งหลักต่อต้านอำนาจของอินิกมาที่กำลังถาโถม ออกไปจากห้องของฉันซะ ไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกคนมาจัดการคุณ เหลียนฮวาหัวเราะเบาๆ ราวกับได้ยินเรื่องตลกที่สุดในโลก ก่อนที่ใบหน้าจะกลับมาเย็นชาอีกครั้ง เรียกเหรอ คุณคิดว่าบริการดเบต้าเหล่านั้นจะกล้าขวางทางผมงั้นเหรอ เหลียนฮวาเอียงคอเล็กน้อย ดวงตาของเขาดูเหมือนแสงที่ฉายออกมาจากก้นบึ้งของมหาสมุทร ฟ่านปิง คุณน่าจะรู้ดีว่าคุณควบคุมกลิ่นไอริสของคุณไม่ได้ เมื่ออยู่ใกล้ผม เหลียนฮวาปล่อยฟีโรโมนกล้วยไม้ละลอกเล็กๆ ออกมากดดัน กลิ่นนั้นหอมหวานจนปวดหัว แต่ก็มีอำนาจที่ทำให้ฟ่านปิงอ่อนยวบลงอย่างง่ายดาย เมื่อ5 ปีที่แล้วคุณบอกว่าจะใช้ผม แล้วคุณก็ใช้ผมไปแล้ว คุณต้องการอะไรอีก ฟ่านปิงถามอย่างสิ้นหวัง เหลียนฮวาเดินเข้ามาหาฟ่านปิงอย่างเชื่องช้า เขายกมือขึ้นสัมผัสบริเวณท้อง ที่ถูกปกปิดด้วยเสื้อเชิ้ตราคาแพง 5 ปีที่แล้วผมใช้ร่างกายคุณ เหลียนฮวากระซิบ ชิดริมหูของฟ่านปิงจนขนลุกชัน แต่ตอนนี้ผมมาทวงคืนทายาทของผม มือของเหยียนฮวาเลื่อนลงไปกำมือฟ่านปิงที่เกร็งอยู่แน่น ก่อนจะมองเข้าไปในดวงตา ที่เต็มไปด้วยความตกใจอย่างถึงที่สุดของอัลฟาเอส ฟ่านเสี่ยวเย่เป็นลูกชายของผมใช่ไหม คุณกล้ามากนะ ที่ปิดบังสายเลือดของอินิกมาเอาไว้ ฟ่านปิงทรุดตัวลงพิงโต๊ะทำงานด้วยความรู้สึก ที่ผสมปนเประหว่างความโกรธ ความอับอายและความกลัว ที่ไม่อาจซ่อนได้อีกต่อไป เขากัดริมฝีปากแน่นจนได้กลิ่นเลือดจางๆ ฟ่านปิงเงยหน้าขึ้นมองเหลียนฮวา ด้วยดวงตาที่ลุกโชนไปด้วยไฟแค้น แก เสียงของฟ่านปิงสั่นเครือและต่ำจนน่ากลัว แกมันสารเลวที่สุด แกมาทำลายชีวิตฉัน ทำลายทุกสิ่งที่ฉันสร้างมา แล้วแกยังกล้ามาทวงของที่ฉันสร้างด้วยตัวเองอีกนั้นเหรอ เขาพยายามรวบรวมฟีโรโมนไอริสที่เหลืออยู่ทั้งหมด เพื่อสร้างอำนาจกดดันตอบโต้ แต่กลิ่นกล้วยไม้ของเหลียนฮวาที่ถาโถมเข้ามานั้น หนักแน่นและเหนือกว่า จนมันทำลายความพยายามของเขาไปอย่างง่ายดาย เสี่ยวเย่ไม่ใช่ลูกชายของแก เขาเป็นทายาทของตระกูลฟ่าน ฉันเป็นคนอุ้มท้องเขามาด้วยความอัปยศ ฉันเป็นคนเลี้ยงดูเขามาทุกวัน แกมีสิทธิ์อะไรมาทวงคืน ฟ่านปิงตะคอกใส่ด้วยความเจ็บปวดที่พุ่งทะลุประหลอด เหลียนฮว่ามองดูปฏิกิริยาของอัลฟาเอสผู้ยิ่งใหญ่ที่ตอนนี้ดูเปราะบางและแตกสลายตรงหน้าด้วยความสนใจอย่างยิ่ง อัปยศ แต่เขากำลังเติบโตในตัวคุณด้วยพันธุกรรมที่เหนือกว่าของผม เหลียนฮวายื่นมือออกไปสัมผัสที่แก้มของฟ่านปิงอย่างช้าๆ แต่ฟ่านปิงสะบัดหน้าหนีอย่างรังเกียจ อย่ามาแตะต้องฉัน อย่ามาแตะต้องลูกชายของฉันด้วย แกคิดว่าการได้ใช้ร่างกายฉันในคืนนั้นทำให้แกมีสิทธิ์ในตัวเสี่ยวเย่เหรอ เหลียนฮวาลดมือลงแล้วหัวเราะในลำคออย่างเย้ยหยัน คืนนั้นเป็นแค่การมาร์กว่าใครอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่การตั้งครรภ์นี้คือการผูกมัดทางสายเลือดที่ยิ่งใหญ่กว่าพันธะใดๆ ที่คุณจะเข้าใจได้ ฟ่านปิง เขาก้าวเข้าไปใกล้ฟ่านปิงมากขึ้น จนร่างกายทั้งสองเกือบจะสัมผัสกัน กลิ่นกล้วยไม้ระเบิดออกมาอย่างจงใจ เพื่อครอบงำและลดการป้องกันของฟ่านปิง คุณโกหกมา5 ปี คุณกล้าพูดเหรอว่าทายาทของอินิกมาที่กำลังเติบโตมาพร้อมกับกลิ่นกล้วยไม้ที่เข้มข้นขึ้นทุกวัน จะถูกเลี้ยงดูภายใต้กลิ่นไอริสที่อ่อนแอลงของคุณไปตลอดชีวิต เหลียนฮวาโน้มตัวลงมา ใบหน้าอยู่ห่างจากฟ่านปิงเพียงคืบเดียว ดวงตาคมกริบมองลึกเข้าไปในความสิ้นหวังของฟ่านปิง คุณรู้อยู่แก่ใจ เสี่ยวเย่ต้องการผม เขาต้องการพ่ออีกคน อินิกมาที่สมบูรณ์แบบ ที่จะช่วยให้เขาควบคุมสัญชาตญาณที่สูงส่งของเขาได้ ไม่ ฉันจะเลี้ยงดูเขาด้วยตัวเอง ฉันจะให้ทุกอย่างที่เขาต้องการ ฟ่านปิงโต้แย้ง แต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นเหมือนเสียงร้องขอความเมตตามากกว่า เหลียนฮวายิ้มเย็นชา ดวงตาของเขามีประกายเจ้าเล่ห์ คุณจะให้อะไรเขาได้ล่ะ ความลับที่น่าอับอายที่จะกัดกินเขาไปตลอดชีวิตหรอ หรือกลิ่นไอริสที่กำลังจะถูกกลืนกิน เมื่อเขาเข้าสู่วัยหนุ่มกันแน่ เขาจับคางของฟ่านปิงให้เชิดขึ้น เพื่อบังคับให้สบตา คำสั่งที่หนักแน่นดังก้องในโสตประสาทของฟ่านปิง คุณไม่มีทางเลือกฟ่านปิง